สวัสดีครับ วันนี้ผมมีมีดชุดหนึ่งนะครับ มาให้ทุกคนชมกันนะครับ ก็มันสืบเนื่องจากเมื่อช่วงปีใหม่นะครับ ที่ผมเอามีดมาเก็บใส่ซองนะครับ ที่เปิดกุมีดไป ก็จะมีมีดจำนวนหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่ได้เก็บไปด้วยนะครับ ก็แยกไว้เล่นเพราะว่ารู้สึกว่ามันชอบนะครับ ส่วนตัวชอบแล้วก็เลยไม่ได้เก็บมันนะครับ เนี่ยมันประมาณ 5-6 เดือนแล้ว ผมก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ แล้วมันมีจำนวนประมาณ 10 เล่มพอดีนะ ผมก็เลยคิดว่า เอามาทำคลิปสักคลิปหนึ่งดีกว่า เป็นมีดที่ผมชอบนะครับ เป็นมีดเป็นเครื่องมือ multi-tool ที่ผมชอบนะครับ 10 อันดับของมีคมในดวงใจของผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันดับที่ 10 นะครับ อันดับที่ 10 คือเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นมีด Emerson CQC 6K ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนะครับ อันนี้ทุกคนคงหลายคนคงรู้แล้วนะครับว่าผมใช้อยู่ประจำนะครับ ก็จะเป็นมีดอันดับ 10 ของผมนะครับ มีดตัวนี้เป็นมีดที่ Ernest Emerson เขาออกแบบนะครับ แล้วก็บริษัท Kershaw ไปซื้อมาทำนะครับ ซื้อลิขสิทธิ์มาทำ ใบมีดเขาเป็นเหล็กเบอร์ 8 CR 14 MOV นะครับ ก็ยาว 3 นิ้วนิดๆนะครับ ตัวด้ามเป็น G10 นะครับ แล้วก็ระบบล็อกเป็นระบบ frame lock นะครับ ก็เป็นมีดที่ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ผมก็ใช้อยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ เป็นมีดที่เยี่ยมมากแจ๋วมากนะครับ ถนัดมือดีมากๆเลยนะครับ ก็เป็นมีดอันดับ 10 ของผมนะครับ มีด Emerson Kershaw CQC 6K นะครับ มีดอันดับที่ 9 นะครับ เป็นมีดแอนนะครับ มีดค่ายพระราม 6 นะครับ มีดของเพชรบุรีนะครับ อันนี้ตัวนี้ก็ไม่ได้เก็บเหมือนกันนะครับ เอามาเล่นทุกวันนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับ 5-6 เดือนแล้วนะครับ มีดแอนก็จะเป็นมีดที่ทำในค่าย ทำที่ค่ายทหารที่พระราม 6 นะครับ ตัวนี้เป็นมีดแล่นะครับ มีดแล่ขนาดเล็ก ใบมีดยาวประมาณ 3 นิ้วนะครับ ตัวด้ามอีก 3 นิ้วก็รวมเป็นประมาณ 6 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นมีด full tang นะครับ เป็นมีดชิ้นเดียวจากหัวจรดท้ายนะครับ แล้วก็มีกาดมีดนะครับ ด้านหน้าด้านหลังก็เป็นทองเหลืองสไตล์มีดค่ายพระราม 6 นะครับ ตัวนี้จะพิเศษหน่อยนะครับ ตัวทั้งด้ามทั้งตัวด้ามทั้งตัวซองนะครับ ก็น่าจะเป็นรุ่นแรกๆของแอนเขานะครับ ก็จะเป็นมีดอันดับ 9 ของผมนะครับ มีดของมีคมในดวงใจของผมนะครับ อันดับ 9 นะครับ อันดับที่ 8 ก็เป็นมีด Victorinox นะครับ Victorinox ก็จะเป็น 2 เล่มเนี่ยครับ ผมจะชอบมากๆนะครับ เล่มใหญ่นี่เป็น Victorinox รุ่น Alpiner นะครับ ก็จะเป็นใบมีดยาวประมาณ3นิ้วครึ่งนะครับ ตัวด้ามก็ยาว4นิ้วครึ่ง อันนี้จะเป็นบางบางมากๆเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นใบมีดชิ้นเดียวนะครับ ตัวล็อกก็เป็นระบบ side lock นะครับ เวลาจะปลดล็อกก็ดึงถอยหลังแล้วเก็บใบได้นะครับ ผมจะชอบบางๆพวกนี้ครับ เป็นตัวบางๆของ Victorinox นะครับ ตัวหนาๆก็ เอาไว้ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบนะครับ จะชอบตัวบางๆนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นรุ่นแบนตัมนะครับ ตัวนี้จะมีใบมีดประมาณ2นิ้วครึ่งนะครับ ตัวด้ามก็ประมาณ3นิ้วนะครับ และอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะมี ที่เปิดขวดมาด้วยนะครับ แล้วตรงปลายจะเป็นไขควงขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ผมจะพกไปช่วยงานบ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันบางๆดีนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นบางๆ ใบมีดใบเดียว ก็ไว้เปิดขวดโซดานะครับได้ ก็มีด Victorinox นะครับ ตัวที่เป็นแบนๆเนี่ยครับ ก็จะเป็น มีดของมีคมนะครับ อันดับ8ที่ผมชอบนะครับ ของมีคมในดวงใจของผมนะครับ อันดับ7ก็จะเป็น Leatherman นะครับ เป็น Multi Tool นะครับ Leatherman รุ่น MUT นะครับ Leatherman Mud นะครับ หรือว่าชื่อเต็มเขาก็ Military Utility Tool นะครับ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อใช้ใน กองทัพนะครับ ใช้คู่กับปืน M4 นะครับ ก็จะเป็น วัสดุเขาก็จะเป็นสแตนเลส 420 HC นะครับ แล้วก็เคลือบ Black Oxide ดำๆมานะครับ ก็จะมีเครื่องมืออยู่ 16 อย่างนะครับ MUT ออกเมื่อปี 2010 นะครับ Leatherman Mud นะครับ ตัวนี้โคตรหล่อเลยนะ บึกบึนนะครับ สมกับเป็นของที่ใช้ในกองทัพนะครับ ตัวนี้ผมไว้ผมรีวิวละเอียดละเอียดให้ดูอีกทีนะครับ Leatherman Mud นะครับ เป็น Leatherman MUT นะครับ หล่อมากนะครับ หล่อมาก Leatherman MUT นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์อันดับ 7 นะครับ ที่ผมชอบนะครับ Leatherman MUT นะครับ อันดับ 6 นะครับ อันดับ 6เป็น Gerber นะครับ ไม่ใช่ Mora Garberg นะครับ Mora Garberg มันมีเสน่ห์นะครับ มันมีเสน่ห์ Garberg นี่เขา เป็นมีด full tang นะครับ ตัวแรกของ Mora เขานะครับ เป็นมีดที่แข็งแรงมากนะครับ ใบมีดเป็นใบเหล็กเบอร์ 14C28 นะครับ หนาก็ 3.2 มิล นะครับ ใบมีดนี่ยาว 4 นิ้ว ตัวด้ามก็ 5 นิ้วนะครับทำด้วยโพลิเมอร์ ตัวนี้เคยรีวิวละเอียดไปแล้วนะครับ ผมชอบมันจับถนัดดีนะ จับถนัดดี เหมาะกับการเข้าแคมป์นะครับ ออกค่าย ก็มอล่ากาเบิกนะครับ เป็นของมีคมอันดับ 6 ที่ผมชอบนะครับ อันนี้ตัวซองของมันนะครับ ก็อันดับ 5 นะครับ อันดับ 5 เป็นมีดบัคนะครับ 110 บัค 110 ถูกดีไซน์ออกมาเมื่อปี 1963 นะครับ เป็นมีดพับเล่มแรกที่มีระบบล็อกใบนะครับ ก็ใบมีดของบัคนะครับ เป็นเหล็ก 4404 ยาว 3 นิ้วนิดๆนะครับ เป็นทรง clip point ที่ผมชอบนะครับ เป็นทรงโบวี่นะครับ ยาวประมาณ4 นิ้วนะครับ ตัวด้ามยาว 5 นิ้วนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ หัวท้ายแล้วก็ไม้ก็เป็นไม้ diamond wood นะครับ สวยงามคลาสสิกนะครับ มีดบัค 110 สวยงามนะครับ ก็จะเป็นของมีคมอันดับ 5 ของผมนะครับ ของมีคมในดวงใจนะครับ ตอนนี้เป็นระบบ lock back นะครับ เคยรีวิวไปแล้วเข้าไปดูย้อนกันได้นะครับ อันดับ 6 นะครับ อันดับ 5 นะครับ อันดับ 5 นี่เป็นบัค 110 นะครับ ก็เป็นอันดับ 4 นะครับ อันดับ 4 เป็น Spyderco นะครับ รุ่น Delica 4 อันนี้เป็นมีดที่ดีมากๆอีกเล่มหนึ่งนะครับ Spyderco เป็นมีดพับที่ค่อนข้างฮิตนะครับ แล้วก็ราคานี่สมกับคุณภาพมากนะครับ ซื้อมานี่ไม่เสียดายเงินเลยนะครับ ยี่ห้อ Spyderco นะครับ แต่ผมจะชอบพิเศษคือรุ่น Delica 4 นะครับ ตัวใบเป็นเหล็ก VG 10 นะครับ ยาว 3 นิ้ว ตัวด้ามเป็นวัสดุ FRN นะครับ Fiberglass Reinforced Nylon ยาว 4 นิ้วครึ่งนะครับ สวยงามนะครับ เล่มนี้ผมให้แฟนใช้ไปแล้วนะครับ ก็จะให้แฟนก็ใช้นะครับ ก็เป็นมีดอันดับที่ 4 ของผมนะครับ ของมีคมอันดับที่ 4 ของผมนะครับ อันดับ 3 นะครับ อันดับ 3 เป็น Leatherman Wave นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Original ของเขานะครับ Original Wave นะครับ ตอนนี้มันมีตัว Reproduct ออกมาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่า Wave มีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัวที่เป็น ตัวเบอร์ตัวแรกของ Leatherman เขามี Reproduct แล้วนะครับ Wave นี่น่าจะยังไม่มีนะครับ ก็เป็น Leatherman Wave นะครับ เป็น Multi Tool ที่ผมชอบมากๆนะครับ เป็น Wave เวอร์ชันแรกเลยนะครับ Wave เวอร์ชันแรกเนี่ยนะครับออกปี 1998 นะครับ วัสดุก็เป็นสแตนเลส 420 HC นะครับ Wave นี้จะมีอุปกรณ์ทั้งหมด 16 อย่างนะครับ ผมชอบมากนะครับ Wave นี่นะครับ ตัวซองก็เป็นซองเดิม ก็จะเป็นหนัง เย็บมาอย่างสวยงามนะครับ อันนี้เป็นของมีคมเป็น multi-tool ที่ผมชอบอันดับ 3 นะครับ เป็น Leatherman Wave นะครับ มาถึงอันดับ 2 นะครับ นี่ Ka-Bar นะครับ USMC K เป็น Ka-Bar รุ่น Mark II นะครับ นี่เข้มแข็งบึกบึนนะครับ ตัวใบเขาเป็นเหล็ก 1095 ยาว 7 นิ้วนะครับ ทรง clip point อีกแล้วนะครับ ทรงโบวี่ที่ผมชอบนะครับ แล้วก็ตัวด้ามยาว 5 นิ้วนะครับ เป็นหนังอัด ผมมีหลายตัวนะครับ Ka-Bar Mark II แต่ว่าตัวที่ผมชอบที่สุดคือตัวที่เขาทำไว้ใช้ในสงครามนะครับ กว่าจะได้มานี่เลือดตาแทบกระเด็นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เขาแจกให้ทหารเอาไปใช้ในสนามรบจริงๆนะครับ ก็จะดูงานไม่ค่อยเรียบร้อยเหมือนที่เขาทำขายในเชิงพาณิชย์นะครับ ก็จะเขียน Ka-Bar นะครับ Kill a Bear นะครับ แล้วก็มี Orleans New York ฝั่งนี้ก็จะเป็น USMC นะครับ United States Marine Corps กองกำลังนาวิกโยธินของสหรัฐนะครับ ดูทีไรก็ชอบนะครับ Ka-Bar USMC นะครับ ตัวซองก็จะโบราณไปด้วยนะครับ ก็จะผ่านการใช้งานมานะครับ ก็จะเละๆหน่อยนะครับ แล้วที่สังเกตก็คือถ้าเป็นรุ่นที่ขายในเชิงพาณิชย์ก็จะตอกหมุดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเย็บแม็กมานะครับ เผื่อว่าพวกด้ายพวกอะไรเนี่ยนะครับ ที่เย็บมันขาดในสนามรบนะครับ เขาก็จะเย็บแม็กเผื่อเหนียวไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแม็กนะครับ เย็บข้ามฝั่งมานะครับ เดี๋ยวสังเกตง่ายๆนะครับ มีดที่เขาแจกจ่ายในกองทัพก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นมีด Ka-Bar Mark II นะครับ มีดที่ผมชอบเป็นอันดับ2นะครับ อันดับ1ใครทายได้ไหมนะครับ ถ้าเป็นแฟนคลับกันน่าจะทายถูกนะครับ <laughs> เป็น Emerson รุ่น Commander นะครับ Emerson ออก Commander มารุ่นแรกปี 1998 นะครับ เป็นมีดที่โด่งดังมากของ Ernest Emerson นะครับ ใบมีดเป็นเหล็ก 154 cm ยาว 4 นิ้ว ระบบเปิดเป็นระบบ wave นะครับ แล้วก็ thumb disc นะครับ ด้ามเป็น G10 นะครับ แล้วก็ชัสซีข้างในก็เป็นไทเทเนียมนะครับ ระบบล็อกเป็นระบบ liner lock นะครับ ตัวด้ามยาว 5 นิ้วนะครับ ถนัดถนีมากในการจับนะครับ ผมมี Commander อยู่อีกหลายเล่มเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่ชอบที่สุดคือเล่มเนี้ยนะครับ เพราะว่าผมได้เขามาช่วงที่ลำบากมากนะครับ เพราะว่าตอนที่ซื้อเนี่ยตังก็ไม่ค่อยมีนะครับ เบียดเงินเก็บไปซื้อนะครับ เพราะว่าอยากได้เขานะครับ เป็นช่วงที่ซื้อเขาแล้วก็เป็นช่วงที่ลำบากมากนะครับ ก็เลยมันฝังใจนะครับ ก็เลยรักมากเล่มนี้นะครับ อีกเล่มหนึ่งเป็นเล่มที่สวยเหมือนกันนะครับ เป็น Commander SF ที่ใบเป็นสแตนเลสนะครับ สวยกว่านี้งานดีกว่านี้ แต่ผมก็เฉยๆนะ ผมจะรักเล่มนี้เป็นพิเศษนะครับ เป็น Commander ของ Emerson นะครับ ตัวนี้เขา run number มาด้วยนะครับ หลังๆนี่จะไม่มี run number แล้วนะครับ ก็เป็นมีดของมีคมอันดับหนึ่งในดวงใจของผมนะครับ Emerson รุ่น Commander นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับของมีคมต่างๆ ที่เอามาให้ทุกคนดูกันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหลายๆคนคงเห็นรีวิวไปแล้วนะครับ ผมเคยรีวิวไปบ้างแล้วนะครับ ในอุปกรณ์ของมีคมหรือว่า multi-tool พวกนี้นะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ผมยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่มา ถ้าใครได้เคยดูที่ผมเปิดกุไว้เมื่อปีใหม่ช่วงที่เก็บตัวโควิดรอบ2นะครับ ก็ทุกเล่มเก็บไปหมดแล้ว ก็จะมีชุดเนี้ยนะครับที่ยังไม่ได้เก็บ ก็ยังเล่นอยู่นี่ 5-6 เดือนแล้ว ผมก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ ก็เลยเห็นว่ามันสวยดีทุกเล่ม แล้วก็มีความหมายกับผมทุกเล่มนะครับ ก็เลยเอามาให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็น 10 อันดับของมีคมในดวงใจของผมนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมมาแนะนำใหม่นะครับ คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ